สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Lazy Spoil สปอยสั้นฉบับคนขี้เกียจ วันนี้เราจะมาสรุปประเด็นต่างๆ ที่หลายคนอาจจะงงในหนังเรื่อง Dune Part หนึ่ง กันนะคะ เผื่อว่าใครกำลังเตรียมตัวไปดู Part สอง ของหนังเรื่องนี้กันค่ะ แต่ก่อนอื่นต้องขอออกตัวเลยว่า ชื่อของตัวละครเรื่องนี้เนี่ยเป็นภาษาอาหรับ ซึ่งออกเสียงยากมากๆ และชาวประชานักดูหนังหลายคนทั่วโลกก็อ่านไม่ออกเหมือนกันค่ะ ดังนั้นเราก็เลยจะใส่ลิงก์วิดีโอที่มีการสอนออกเสียงชื่อตัวละครต่างๆ ในหนังเรื่อง Dune เอาไว้ให้ในช่อง description นะคะ เราก็จะแบ่งประเด็นต่างๆ ที่ดูแล้วก็น่ามึนงงของใน Part หนึ่ง กันออกเป็นดังนี้นะคะ เรื่องแรก เรื่องราวการเมืองใน Dune มีตระกูลหลักทั้งหมดกี่ตระกูล และแต่ละตระกูลมีความขัดแย้งหรือมีความสำคัญยังไงบ้าง เรื่องราวใน Dune เกิดขึ้นในอีกหลายหมื่นปีข้างหน้า ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มนุษยชาติได้พบกับการเปลี่ยนผ่านมาแล้วหลายยุคสมัย ทั้งช่วงเวลาที่ต่อต้านเครื่องจักร และช่วงเวลาที่หลอมรวมความเชื่อของทุกศาสนาเอาไว้ด้วยกัน แต่ว่ามนุษยชาติกลับล้มเหลวในการดำรงอยู่ และถอยหลังกลับมาสู่การปกครองแบบศักดินาอีกครั้ง ยศถาบรรดาศักดิ์ของขุนนางก็กลายเป็นเรื่องสำคัญ แม้จะพูดกับขุนนางยศสูง ก็ต้องมีพิธีรีตอง ห้ามพูดห้วนๆอย่างไม่เคารพเด็ดขาด และในจักรวาลนี้ก็มีประมุขใหญ่สูงสุดคือจักรพรรดิชัดดำที่สี่ และตระกูลใหญ่ที่ปรากฏอยู่ในเรื่องนี้ก็มีสองตระกูล คือตระกูลอาเทรดิสของพอผู้เป็นพระเอก ซึ่งปกครองดาวคาลาดาน และเมืองอาราคีน และตระกูลอาเทรดิสก็ได้รับสัมปทานเหมืองสไปซ์อันเป็นสิ่งล้ำค่าจากจักรพรรดิที่มอบให้กับตระกูลอาเทรดิสแทนบารอนวลาดิเมียร์แห่งตระกูลฮาคอนนิน เรื่องราวใน Dune Part หนึ่ง คือการฆ่าล้างตระกูลอาเทรดิสของพอผู้เป็นพระเอก เพราะจักรพรรดิชัดดำเห็นว่าตระกูลอาเทรดิสได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ก็เลยวางแผนมอบสัมปทานสไปซ์ให้ตระกูลอาเทรดิส แล้วก็ตลบหลังตระกูลอาเทรดิสโดยการเปิดทางให้ตระกูลฮาคอนินของบารอนวลาดิเมียร์เข้ายึดครองอาราคิส โดยให้กองกำลังซาโดคาของตัวเองปลอมตัวเป็นพวกทหารของฮาคอนิน แล้วก็บุกเข้าไปสังหารผู้คนในตระกูลอาเทรดิสที่เมืองอาราคีน จับดุกเลโท ผู้นำตระกูลกลับไปให้บารอนวลาเดเมียฆ่า แล้วก็กะจะฆ่าพอลกับเจสสิก้า ลูกชายและสนมของเลโทด้วย แต่ว่าทั้งคู่รอดมาได้ และเข้าร่วมกับเฟรแมน ชนเผ่าพื้นเมืองที่เร่ร่อนอยู่ในทะเลทราย และเรื่องราวใน Dune Part One ก็จบลงตรงที่พอลและแม่เดินทางไปในทะเลทรายพร้อมกับพวกเฟรแมน และประเด็นต่อมาก็คือเจสสิก้าแม่ของพอลคือใคร และมีความสามารถยังไง เจสสิก้าเป็นคนของกลุ่มเบเนจิสุริตซึ่งต่อไปนี้ก็จะขอเรียกสั้นๆว่าเบนีนะคะ เบนีเป็นกลุ่มคนที่มีแต่ผู้หญิงเท่านั้น หรือว่าเรียกอีกอย่างว่ากลุ่มแม่มด พวกเขาเป็นกลุ่มคนที่มีความสามารถพิเศษหลายด้าน โดยเฉพาะด้านพลังจิต พวกเขาสามารถสะกดจิตควบคุมผู้อื่นได้ สามารถควบคุมความกลัวของตนเองได้ และความสามารถที่พิเศษที่สุดของเบนี ก็คือการกำหนดเพศของทารกในครรภ์ตนเองซึ่งจริงๆแล้วตามแผนของพวกเบนี เจสสิก้าจะต้องให้กำเนิดบุตรสาวเพื่อให้ลูกสาวของเธอได้แต่งงานทางการเมือง แต่เธอกลับไม่ทำตามมติของพวกพ้อง เพราะว่าเธอรักเลโทมาก ก็เลยกำหนดเพศของทารกในครรภ์ตนเองให้เป็นผู้ชาย ซึ่งก็คือพอล และพอลก็ได้รับความสามารถพิเศษของพวกเบนีมาจนหมด แล้วเจสสิก้าก็ช่วยสอนให้เขาใช้มันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเด็นต่อมาก็คือความสามารถของพอลผู้เป็นพระเอกของเรื่องเนื่องจากพอลสืบเชื้อสายมาจากพวกเบนี เขาจึงได้ความสามารถของพวกเบนีมาด้วย นั่นก็คือการใช้พลังจิตสั่งและควบคุมจิตใจของผู้อื่น โดยใช้เสียงที่มีคลื่นความถี่พิเศษ พอลยังสามารถสะกดความกลัวของตัวเองได้ และเขายังสามารถมีนิมิตมองเห็นอนาคตได้ผู้คนบางกลุ่มจึงเริ่มเชื่อว่าเขาคือลีซานอัลกาอิบพระผู้ช่วย หรือพระเมสสิยาที่ผู้คนรอคอยกันมากว่าศตวรรษว่าจะเป็นผู้ที่มาช่วยชาวอาราคิสเอาไว้ เพราะว่าพอลเองก็เคยสัญญากับดอกเตอร์ลีเอสคีนเอาไว้ว่าเขาจะช่วยพลิกฟื้นดาว Dune ให้กลับมาเขียวชอุ่มและชุ่มชื่นอีกครั้ง แต่ว่าคนบางกลุ่มก็ยังไม่เชื่อในตัวพอล เพราะว่าเขายังดูเด็กน้อยมากๆและประเด็นต่อมาที่ผู้คนสงสัยกันมากว่านี่มันโลกในยุคอนาคตไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมพวกเขาไม่ใช้ปืนกัน จริงๆแล้วในโลกยุคอนาคตของ Dune มีสิ่งที่เรียกว่า Holtzman Shield ซึ่งเป็นเกราะป้องกันส่วนบุคคลที่ลักษณะการสวมใส่คล้ายกับสนับมือ และมันก็จะปล่อยสนามพลังสีน้ำเงินและแดงในระหว่างการต่อสู้ที่ทำให้ผู้สวมใส่เคลื่อนที่ได้เร็ว เวลาป้องกันการจู่โจมจากฝ่ายตรงข้าม แต่จะทำให้ผู้สวมใส่เคลื่อนไหวช้าลงเมื่อเข้าโจมตีคู่ต่อสู้ เพราะ Holtzman Shield จะปล่อยให้วัตถุที่เคลื่อนช้ากว่าระดับความเร็วที่ตั้งไว้เจาะทะลุผ่านเกราะได้เท่านั้น ดังนั้นถ้าเกราะไม่ทำให้ผู้สวมใส่เคลื่อนไหวช้าลงเมื่อเข้าจู่โจมคู่ต่อสู้ เขาก็จะไม่สามารถทะลวงเกราะ Holtzman Shield ที่คู่ต่อสู้สวมใส่ได้ และด้วยเหตุนี้ก็เลยทำให้ลูกกระสุนที่เคลื่อนที่เร็วจะสะท้อนกลับออกไป และไม่สามารถผ่านเข้าไปในเกราะได้ และเพราะว่าเวลาสู้กัน ทุกคนก็จะใส่ Holtzman Shield อันนี้เอาไว้ ก็เลยทำให้ยิงไปก็ไม่มีทางที่จะเข้าไปทำอันตรายได้ เหล่านักรบก็เลยย้อนกลับไปหาการต่อสู้แบบประชิดตัวด้วยมีดหรือดาบกันอีกครั้ง ประเด็นต่อมาก็คือสไปซ์คืออะไร สไปซ์ก็คือผงวิงวิง มีลักษณะคล้ายกากเพชรเล็กๆ ระยิบระยับเหมือนผงนางฟ้า แต่จริงๆแล้วมันเป็นสารที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทชนิดหนึ่ง อาจทำให้เกิดภาวะหลอนประสาทได้ แต่ว่ามันก็มีสรรพคุณอันล้ำค่า เพราะว่าช่วยเพิ่มศักยภาพของพลังจิตให้กล้าแกร่งขึ้น และยังช่วยเพิ่มอายุไข มันก็เลยเป็นสิ่งที่มีค่า ซึ่งต้องมาขุดหากันในทะเลทรายของดาว Dune และสไปซ์ยังเป็นสิ่งสำคัญที่ใช้ในการเดินทางระหว่างดวงดาวที่มีค่าเดินทางแพงหูดับ เพราะสไปซ์จะช่วยทำให้ Spacing Guild Navigators สามารถนำทางยานอวกาศให้เดินทางข้ามอวกาศได้อย่างปลอดภัยในพริบตาเดียว โดยไม่ต้องใช้เวลาเดินทางข้ามดวงดาวกันเป็นแสนล้านปีแสง ประเด็นสุดท้าย การรีไซเคิลน้ำจากร่างกายของตัวเองกลับมาใช้อีกครั้ง เนื่องจาก Dune เป็นพื้นที่ทะเลทรายที่แห้งแล้งมากๆ และไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติอยู่เลย ดังนั้นก็เลยมีการคิดค้นนวัตกรรมรีไซเคิลน้ำจากร่างกายมนุษย์ แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ ทั้งเต็นท์ที่สามารถรีไซเคิลเหงื่อของคนที่อยู่ในเต็นท์แล้วก็เอากลับมาเป็นน้ำดื่ม ชุด stillsuit ที่เอาไว้สวมใส่เวลาเดินทางอยู่ในทะเลทราย เพื่อช่วยป้องกันการสูญเสียน้ำและความชุ่มชื้นในร่างกาย เมื่ออยู่ท่ามกลางเปลวแดด และ stillsuit จะนำเหงื่อและน้ำตาของผู้สวมใส่รีไซเคิลกลับมาเป็นน้ำสะอาดให้ผู้สวมใส่ดื่มอีกครั้ง นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องที่รีไซเคิลน้ำลายให้กลายเป็นน้ำสะอาด ดังที่เราจะเห็นในฉากหนึ่งที่พวกของดอกเตอร์ลีเอ็ดคีนจะต้มเครื่องดื่มกินกัน แล้วก็เลยร่วมกันถุยน้ำลายลงไปในหม้อต้มที่ดูคล้ายๆแก้วกาแฟดริป หนังเรื่อง Dune สร้างมาจากนิยายไซไฟที่มีความซับซ้อน แล้วก็มีความเป็นปรัชญาสูง แถมตัวละครยังชื่ออ่านยากมากๆอีกด้วยก็สามารถที่จะไปดูเรื่อง Dune Part หนึ่ง กันได้ใน Netflix นะคะ ยังมีอีกหลายประเด็นที่เรายังไม่สามารถเก็บได้ครบ เช่น ความขัดแย้งของตระกูลต่างๆ และจักรพรรดิ และนอกจากนี้ในหนังเรื่อง Dune ก็ยังมีข้าวของเครื่องใช้สุดแสนไฮเทคอีกมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นยานอวกาศ หรือว่ารถที่ใช้ขุดเจาะตัวสไปซ์ในเหมือง ที่เราไม่สามารถจะเอามาอัดรวมกันไว้ในคลิปเดียวได้นะคะ ยังไงก็ตามถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะ